อ่านี่โยวันนี้ฉันตกได้ปลากี่ตัววะเนี่ยเออตกไม่ได้สักตัวเลยมาโถยปลาบ้าตายซะมึง โอ้ไม่น่าเชื่อเลยฉันได้ปลามาตัวหนึ่งหลังจากยิงมันรู้อย่างนี้ยิงปืนกลใส่ดีกว่า เฮ้ยเอาล่ะทุกคนสวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ในเกม Teardown แล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้ผมอยู่ในการ Survivor เฮ้ยปลากูปลากูตกแล้วชิบหายแล้วอ้าวดำน้ำไปอีกไม่ได้อีกเอ้าไปไหนของมันวะเฮ้ยไอ้ปลาบ้ามึงว่ายไปไหนวะเฮ้ยดีครับตกมันตกมันตกมันมึงมานี่มึงมาดิมึงมาดิไอ้ปลาบ้าเออกูกว่าจะหาได้ปะโถไอ้เออวันนี้เราต้องอดข้าวอดน้ำอดกินอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเออ เออจับมันจับมันจับมันมันเสร็จแล้วแน่มันเสร็จแล้วแน่ดึงมาดึงมาดึงมาเร็วดึงมาเร็วกุ๊ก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 จะดึงขึ้นมาดึง เย่ได้แล้วเว้ยโอ้โหกูรอดตายกูรอดตายฮ่าปลายโง่แกเสร็จฉันวันนี้ฉันจะทำเอาแกไปกินโอเคเอาแกไปกินเอาแกไปกินอ่ะปิ้งย่างไว้เออโอเคแล้วต่อมาก็จะ ฉลามฉลามคู่อริของผมมันจะคอยงับแพของผมเหมือนในเกมรับเพราะฉะนั้นผมต้องแก้ปัญหาลงไปสู้กับมันนี่แน่อ่ะอ้าว มันว่ายไปไหนของมันวะ มันจมน้ำเหรอเฮ้ย อ้าว ไปแล้ว มันไปไหนของมัน อ่าไอ้คอยฉันโผล่มาแล้วฉันจะกินแกฮ่าฮ่างับเรือแกพังด้วยเฮ้งับเรือฉันพังอย่างนั้นเหรอตายซะนี่ต้องเจอธนูนี่แหละโอ้ไม่โอ้ยมึงเอาธนูมาจากไหนวะเนี่ยยิงมันยิงมันยิงมันเออเรียบร้อยมันตายแล้วโอ้แม่งฆ่ากูง่ายด้วยธนูเหรอวะเนี่ย เฮ้ยมันเสร็จแล้วแล้วมันเจอธนูของเรามันตายแต่ทุกครั้งในการฆ่าฉลามนะครับนะเออมันจะกลับมาเก่งขึ้นเสมอโอเคเอาละเออวันนี้กูได้กินทั้งปลาเล็กแล้วก็ฉลามเว้ยเฮ้ยมานี่เจ้าฉลามโอ้แม่งโอ้ยฆ่ากูแม่งโหดชิบหายเลยนี่ไงเอออะอะอะไรวะเนี่ย นี่ธนูอะไรวะเนี่ยทำไมมันเป็นระเบิดเลยเนี่ยนะฮะโอเคไงไงแกก็เสร็จฉันแล้วเฮ้ยแกทำแพ้ฉันพังด้วยบ้าไอ้เออ ต่อยแม่งทีนึงมันไส้ ชีวิตผมก็ประมาณนี้แหละครับนะในการเอาตัวรอดของแพของผมที่ผมสร้างแพมามีห้องนอนทุกอย่างให้พร้อมนะครับนะเออไม่ว่าจะเป็นที่เก็บของที่ปิ้งย่างปลาการคราฟของ <laughs> ฮ่าแล้ววันนี้ไอ้ฉลามนี่ก็เสร็จผมมันเป็นคู่อริผมนะก็อย่างที่บอกแหละนะครับนะว่าผมเอาตัวรอดเองได้อ้อ เอ้าชิบหายแล้วอาหารมื้อดึกกู อ้าวเรือกูพังด้วยเออกูไม่น่าใช้ไอ้มือนี่เลยไอ้มือนี่แม่งแรงเกินไป ซ่อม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 เอ้ยยิงซ้ำยิงพังอันนี้มันขวานนี่หว่าโอ้โอเคไม่ได้การเราต้องรีบหาปลาหาปลาหาปลาเร็วหาปลาเร็วเข้าเฮ้ยเร็วไอ้ปลาโง่เร็วเข้าฮึบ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 ไอ้ปลานี่มันกำลังจะติดเบ็ดผมแล้วเร็วเข้ามือดึกอ่ะดึงขึ้นมาเออ มาสิว่ามาขึ้นมาแล้วเออไม่ไหวแล้วเว้ยขึ้นมาเออเอออ่ะเออได้ไหมผมได้ปลาไหมอ้าวแม่งเฮ้ยโอ้โหชีวิตดีเออฉันจะต้องหาปลากินให้ได้ แล้วตอนนี้ก็เย็นแล้วด้วยฝนใกล้ตกแล้วด้วย โอเคโอเคโอ้ปลามาแล้ว แกเสร็จฉันเออมื้ออาหารในวันนี้โอเคจับมันไปเผา เรือก็พังขึ้นเรื่อยๆแล้วแต่ยังไม่มีข้าวกินเลยเออเอามันไปปิ้งเอามันไปปิ้ง ระเบิดหาอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เรือมันค่อยๆพังไปเรื่อยๆแล้วเฮ้ยตรงนั้นมีของนี่หว่าอึ๊บ เออดึงมา เออน่าจะดึงได้นะโอเคตรงนี้มีกล่องโอเคเราจะเอากล่องมันมาเออดูซิมันมีของอะไรบ้างเปิดมาปะจะเอ้ากูเจอตัวอะไรเนี่ย มึงใครเนี่ย แกคือตัวอะไรเนี่ยอ่ะจับมันขึ้นมาแกคือหุ่น robot หรือเปล่า อะไรเนี่ยแกต้องการอะไรเนี่ยไอ้ตัวนี้ สงสัยมันเป็นแค่หุ่นยนต์ที่พังแล้วล่ะมั้งนะเออโอเคเออโอเคเราจะต้องหาปลากินเพิ่มอีกแล้วเออต้องซ่อมแพด้วยเออหาปลาหาปลาเร็วเข้าหาปลาอุ้ยปลาปลามันจะกินเบ็ดแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนี ฮะแกเสร็จฉันเร็วเข้ากระดึบมาเลยกระดึบมากระดึบมากินเบ็ดแล้วเออดึงแม่งดึงดึงเราเข้าอ้าอ้าเออเออเอออ่าฉันต้องเยอะกับแกให้ได้เอออ่ะเอออ่ะเออเออเออเรียบร้อยแกเป็นอาหารฉันแล้วเจ้าโง่เออโอเคเสร็จอีกตัวหนึ่งแล้วโอเคจะแม่งไปปิ้งเลยแบบสดๆแล้วเข้าเฮ้ยดูมันดิ้นดิดูมันดิ้นดูมันดิ้นต้องชำแหละมันด้วยดาบนี่แน่ชำแหละชำแหละมันเออโอเคแล้วก็จับมันไปปิ้งซะอ่ะโอเคตอนนี้แพกูพังขึ้นเรื่อยๆแล้วบ้าบอจริงๆโอ้โหปะโถเอ้ยตัดภาพมาอีกทีแม่งมืดแล้วเว้ยเฮ้ย เรือฉันยังพังขึ้นเรื่อยๆไอ้ฉลามไม่รู้มันจะกลับมาอีกทีตอนไหนอะเนี่ย โอเคฉันขอนอนดีกว่า โอเค เอาละโอเคเช้าวันต่อมาแล้วโอเคสว่างแล้วเออเสียงอะไรวะโอ้ตัวอะไรเดินวะน่ะ ตัวอะไรอะตัวอะไรอยู่บนแพกู มองไม่ทันตัวอะไรวะ ทำไมตัวมันใหญ่มันเดินชน ว้ามันเดินชนแพเราพังหมดเลยตัวอะไรมันเดินว่าแม่งมีหางด้วยเฮ้อปะโถเอ้ยบันไดแม่งเดินชนบันไดกูด้วยแล้วมันก็ลงไปด้วยตัวอะไรวะน่ะ โคตรปริศนาเลยเฮ้อโอเคตอนนี้ฉันซ่อมแพเสร็จแล้วเออโอเคหวังว่าจะไม่มีใคร หรือว่าตัวอะไรมาพังแพฉันอีกนะเฮ้อแล้วก็อาจ้ากูเจอมึงอีกแล้วไอ้ฉลามโง่โอ้ว่าไงฉันจะกินเรือแกพังให้หมดเลยเฮ้ยช่วยด้วยไอ้ฉลามนี่มันรับเรือผมแล้วฉันจะงับให้ขาดเลยเรือโง่ๆของแกเนี่ยเฮ้ยต้องมาจอมังงับเรือผมแล้วไอ้ฉลามบ้านี่มึงออกไปนะเว้ยมึงออกไปนี่ตกแม่งเลยเออได้ไหมเออตายไหมเออโดนโดนอันนี้ฆ่าไปไงเออเออโอ้ไม่โอ้ยอะไรตีหัวกูเนี่ยเออโอเคตะกี้เฮ้อฉันโยนเบ็ดตกปลาเฮ้อมันหายไปไหนแล้ววะเออสงสัยมันจะไปกัดอีกที่นึงโอเคฉันต้องหาอาวุธอ่ะเจอกล่องอีกแล้วที่เดิมเลยเฮ้อเราต้องเอาของมาเพื่อจะหาอาวุธไม่งั้นฉลามมันจะกลับมาแดกเราอีกรอบนึงแน่ๆเลยเอาละไอ้ของนั้นมันไกลจังเลยว่ามาเร็วคือ บดึงมาดึงมาเออโอเคเอาละไอ้ของนี่มานี่แล้วเออโอเคโอเคโอเคอ่ะกดเปิดโอ้ฉันได้ปืนเว้ยเฮ้ยโอ้โหเอาแล้วเว้ยฉลามแกอยู่ไหนวะโอ้โหปืนจริงด้วยเอาดิอ่าฉันมีปืนแล้วเออดูซิตัวไหนจะกล้าเออมากัดเรือฉันอีกเฮ้ยเอาล่ะฉันจะหาเจ้าฉลามนั่นเออฉลามไอ้ฉลามนั่นโอ้อ๋อเจอแล้วโอ้แต่คราวนี้ทำไมไซส์มันใหญ่ขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยท่านผู้ชมโอ้โหแม่งอาปากพอจะงับกูได้เลยในทั้งตัวเนี่ยโอเคเอาล่ะฉันจะหาของจับมันเพื่อจับมันมากินอาจารย์อ้าวมันหายไปอีกแล้วเฮ้ยแม่งหายไปไหนวะเฮ้ยเราต้องระวังตัวแรกไอ้ตัวนี้น่าจะเก่งกว่าไอ้ตัวเก่าตัวแรกนะเพราะว่ามันคนละไซส์กันเลยเฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ มันกำลังแดกเรือกูไอ้ฉลามยักษ์บ้านี่นี่แน่ ฉันจะกินเรือแกโอ้โหฉันอัปเกรดมาใหม่แล้วยิงเข้าไป เฮ้ยยิงเข้าไปไอ้ฉลามบ้าไอ้ฉลามบ้านี่แน่ ฉลามบ้า โอ้มันบินไปไหนของมันแล้ววะมันบินไปไหนของมันแล้ววะมันอยู่ไหนวะ โอ้โหมันบินขึ้นมาด้านบนได้ด้วยมันเป็นฉลามบินได้แล้วไงวะเนี่ย ฉันจะทำลายเรือแกไอ้โง่โหตัวมันใหญ่เท่าๆแพผมเลย ฉันจะทำลายเรือแก โอ้แม่งโคตรบ้าเลย โอ้ได้ไงฉลามตัวเล็กเออเป็นคนละตัวกับไอ้นั่นที่หว่ามันไม่ได้อัปเกรดมาแต่เป็นคนละตัว ชิบหายแล้วจมไปไหนวะเออมันจะโผล่มาได้ไงแล้วโอ้เรือกูเหลือแค่นี้เองก็ถอยเออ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 เอาล่ะแกอยู่ไหนฉันจะฆ่าแกด้วยค้อนอ้าตัวอะไรทับกูมันแดกคอกูแล้ว มันเป็นอาหารข้าซะโดยดีอ้าวนี่แน่นี่แน่โอ้ผมโดนมันกินแล้วช่วยด้วยอ้าเหมือนผมหุบเข้าไปในปากมันมากกว่านะครับ แกกินเป็นของฉันแล้วแกเป็นของฉัน เอาล่ะท่านผู้ชมเรามาเริ่มกันใหม่นะครับนะและคราวนี้ไอ้ฉลามนี่ก็ยังอยู่นะครับแล้วเสียงใครมันเดินอะไรวะ ทีเร็กกูว่าเราใครแม่งเดินตอนนั้นทำเรือกูแตกมึงนี่เอง ไอ้ขอไอ้จำฉันได้หรือเปล่ากูจำมึงได้อยู่แล้วมึงอะชอบปวดกู ไอ้ทีเล็กบ้าอ๋อฉันจะกินแกโอ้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 เรือนี้ไม่ มันมันมันน้ำหนักเกินไม่ได้มันจะจมแล้วเว้ยเรือเนี่ยแกต้องออกไปจากที่นี่อ๋อฉันไม่สนฉันไม่สนอ่ะจมตาย เรียบร้อยนะครับทีเล็กกูเดินจมน้ำตกตายแล้วมันก็ เหยียบที่นอนผมพังเละเทะไปหมดเลยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยมันอยู่ไหนแล้ววะ มันน่าจะจมตายไปแล้วแหละช่างมันเถอะนะครับนะโอ้โอ้โอ้ไอ้ทีเล็กนี่แหละนะครับนะทำบ้านกูพังหมดแล้วผมควรทำไงกับชีวิตดีวะเนี่ยนะครับจะอ้าว ฉลามเวอร์ชั่นใน Teardown มันกระโดดได้เลยยังไงวะเนี่ยทำไมมันชอบกระโดดเอาล่ะผมว่าผมต้องตบมันไปไกลๆนะครับนะเออตบแม่งไปเลยไม่รู้แม่งไปไหนเออต้องใช้มือเทวดานะครับตบทีเดียวปลิวนะฮะเอาล่ะท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้เพื่อนใหม่นะครับนะมันชื่อ Among Us นะครับนะ วันนี้ไอ้คอยฉันจะมาช่วยสร้างให้แพนายดีขึ้นนะโอ้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเห็นไหมผมบอกแล้วเขาเป็นคนดี อ่ะเอาล่ะตอนนี้นะครับเราสร้างแพกันเสร็จแล้วนะครับนะ Among Us ช่วยผมนะครับแล้วตอนนี้ Among Us ก็บอกเห็นไหมล่ะนี่ฉันจัดการฉลามให้นายแล้วไม่ต้องห่วงนะครับนะเออสุดยอดเว้ยเฮ้ยโอ้โห เออมีเพื่อนเป็น Among Us นี่เจ๋งสุดๆนะครับนะเออเอาล่ะต่อมาเราจะเอายังไงกับมันดีเนี่ยเสียงตัวอะไรเดินอย่าบอกนะว่าว่าทีเล็กอีกแล้วโอ้ Among Us บอกโอ้ไอ้นี่มันมาได้ไงเนี่ยกูก็ไม่รู้มันกันไอ้ทีเล็กโอ้ฉันจะกินกาโอ้มึงรอดได้ไงมึงตกน้ำตายทีเล็กมึงว่าไงมึงว่ายน้ำได้เป็นเป็นเป็นด้วยเหรอ Among Us ระวังด้วยโอ้เอาล่ะเราจะมาจับไอ้หมอนี่กันโอเคเอาล่ะเราจะกินมันทั้งเป็นเลยโอเคเราจะเอาเชือกจับมันไว้จับมันไว้จับมันไว้ช่วยกันเร็วเอออ้าวไม่ ไม่ ไม่ เออ Among Us มึงเพื่อนรักกูตายพร้อมกับมันเลย ไม่ไม่ไม่ จมไปแล้ว จมไปพร้อมกับทีเล็กเลย โอ้ผมกำลังจะจับมันอยู่แล้วเชียวนะครับนะโอ้ไม่เพื่อนรักฉันผมคิดว่าเขาเป็นคนเก่งนะ ไม่ทีเล็ก ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ข้าคือปลาหมึกยักษ์ขาเค้นเนอะยักษ์ขาเค้นที่ไหนวะกูไปดีกว่า ฉันจะทำลายที่นี่กูว่ายน้ำหนีดีกว่า มันทำอะไรของมันวะน่ะ วิ่งหนีเร็วมันกำลังทำลายที่นี่ ไปที่เกาะนั้นดีกว่าไปที่เกาะนั้นดีกว่าว่ายน้ำไปว่ายน้ำไปมันไปไหนแล้ววะไอ้ขาเค้นมันไปไหนแล้วอะ มันอยู่ไหนแล้ววะ มันไม่ได้อยู่แพเราแล้วมันไปไหนของมันมันไปแล้วมันไปแล้วนี่หว่าโอเคเอาละเราจะดำน้ำติดตัวอะไรวะเนี่ยติดตัวแล้วเนี่ยไอ้ฉลามบ้า ไอ้ MEGALODON เนอะโอ้ฉันจะกินแกอ๋อ กูไปละว่ายหนีแล้วอ๋อ ว่ายหนีแล้วขาเค้นแม่งอยู่ตรงนี้นี่เอง วิ่งแล้วขาเค้นไอ้บ้า โอเคโอเคหาที่หลบเร็วนี่จะได้จะเป็นแพที่เราสามารถอยู่รอดได้ ที่นี่ไม่มีใครอยู่เลยไงวะเนี่ยเราต้องหาเพื่อนเสียงใครยิงหาอะไรวะ เสียงใครยิงอ๋อนี่ไงเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเป็นที่แปดร้อยไอ้หุ่นขนเหล็กชิบหายนะไม่มีปืนมันมีปืนเราไม่มีอะไรเลยโอเคเรามีแต่มือเรามีแต่มือตบเทวดาโอเคเอาเราอย่างเราตบหน้ามันนี่แหละโอ้ บีแบกเออครับเออเรียบร้อยเออมันเสร็จแล้วแล้วเออเราใช้มือเทวดานี่ตบไอ้พวกขาเคนก็ได้นี่หว่าโอเคไอ้ขาเคนบ้าถ้าจะฆ่าแก จะจะเขมือบที่นี่ให้เละเลย เขมือบนี่เหรอเอาแม่งตบกูเป็นหมาเลยเออเป็นไงล่ะโง่ส่วนไอ้ MEGALODON นั่นแกเจอดิเจอดาบตัดหัวยังไงเรานี่แน่เป็นไงล่ะ ตัดตัวแม่งเลยอ้าวอะไรตัดฉันวะเนี่ยเออมันก็คือพลังแห่งการตัด เรียบร้อย เออ แหวกโอ้ย เออเอาละแกเสร็จฉันเฮ้อจะตัดตัวแกขาดขึ้นหมดเลยเละเทะเลยใช่ไหมล่ะเออเรียบร้อยเป็นเสร็จฉันแล้ว ที่เหลือเราก็แค่กลับไปที่เรือเราแล้วก็ซ่อมเรือเราซ่อมแพเราเหมือนที่เคยซ่อมเออฉันคิดถึงเพื่อนอมองอัพฉันเหลือเกินเออไอ้ทีเล็กบ้านะมันเอาเพื่อนฉันไปฉันจะฆ่าล้างแค้นมัน อ่ะโอเคตอนนี้เออเออเออโอเคตอนนี้เรากำลังซ่อมโอเคอ่าซ่อมไปได้หลายอย่างแล้วโอเคเหลือแค่ตรงส่วนนี้ส่วนเดียวเอออ่ะโอเคเอาละฉันว่าเราซ่อมได้แล้วอ๋อไอ้ทีเล็กมึงกลับมาอีกแล้ว ฉันคือทีเล็กเวอร์ชันดำน้ำเป็นโอ้โอ้โอ้หนีมาเร็วเออเออหนีมันเออแกเพื่อนฉันไปไว้ไหนฮะเพื่อนแกมันตายไปแล้วอ้าอ้าอ๋อฉันจะไม่ยอมจมอีกรอบนึงแล้วไม่ฉันจะไม่ยอมอ่ะ ไอ้โง่เอ้ยโอ้ตัวใหญ่รู้ว่าตัวใหญ่เสือกมาเดินแพเล็กๆอย่างนี้ที่มันรับน้ำหนักน้อยๆโง่ชิบหายฮะเป็นไงล่ะเจ้าโง่เอออ๋อมันยังกลับมาอีกแล้ววะเนี่ย ฉันว่ายมาอีกฝั่งเว้ยฮะฉันไม่ได้ตก ชิบหายแล้วชิบหายแล้วจะฆ่ามันยังไงดีวะเนี่ยฉันคิดอะไรออกแล้วผมว่าเราต้องจับตัวมันไว้นะครับอ่ะมันจมอีกแล้ว ผมว่ามันไม่ตายหรอกมันไม่ตายหรอกคราวหน้าถ้ามันโผล่มานะครับนะผมจะเอาเชือกนี่จับมันไว้นะครับนะเออเฮ้ยเอาละมันอยู่ไหนวะ เสียงเดินมาแล้วอ๋อมาแล้ว ฉันจะกินแกเออจับแม่งจับไว้เอาเชือกจับไว้เออฉันจะไม่ยอมพลาดแล้วเพื่อนฉันเสียสละเออไม่ให้ฉันตายเอาละเออก็เพราะแกเลยนี่เอาติดไว้ติดไว้ติดไว้เออล็อกขามันไว้ล็อกขามันไว้ล็อกขาน้อยแกทำอะไรฉันเนี่ยเออฉันจะจับแกเออขึงไว้เออนี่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 ขึงไว้ที่แพนี่แหละไปละโชคดี ปล่อยฉันนะเว้ย ปล่อยฉัน ฉันติดอยู่ที่แพแล้วช่วยด้วยครับแม่ช่วยด้วยครับผมออกจากที่นี่ไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าแกจะดำน้ำหนีแกก็ดำไม่ได้แล้วไอ้โง่ เอาฉันกลับไปด้วย ฉันอยากกลับบ้านมหาสมุทรของฉันงงเลยใช่ไหมล่ะทีเล็กพ่องมีบ้านอยู่ในมหาสมุทรแทนที่จะอยู่บนบกดูมันดิโอ้เอาฉันไปด้วยฉันเหงา เอาละผมว่าเรามาอยู่แพนี้ดีกว่านะครับนะดูมันดูมัน จะจมก็จมไม่ได้ตัวฉันติดกับเชือกมากง่อย อ้าว สงสัยเชือกน่าจะจมไปกับมันนะครับนะเออประมาณนั้นแหละทำไงต่อดีกับชีวิต แพก็พังแล้วนะครับนะ เราต้องทำอะไรต่อเนี่ยนะครับนะ มองท้องฟ้าเหรอใช้แพนี้แทนไหมมาจ้าตัวเชี่ยอะไรอะบังกาลงมาได้ไงเนี่ย กูตายกูตายกูตาย